สวัสดีครับในรายการ เค โอ พี ที วี รายการที่คน แดกน้ำส้มกันดูได้ครับ อ่าวันนี้เราก็จะมาสอนเข้า map เดี๋ยวของ อ่าคลิปตรงนี้นะครับมันจะมี map ให้เลือกมากมายนะครับ อ่าสำหรับคนไม่รู้นะครับเพิ่งเข้าสำหรับคนที่เพิ่งสมัครใหม่นะครับ นะครับ เห็นไหม นี่ มีหลาย map เลย ตึมเลย ตึมเลย ตุ้ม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 นะครับ นะคุณก็ต้องดูนะครับว่ามันล็อกหรือเปล่านะครับ อะไรเนี่ยทีวีทีวีอะไรชึบ ชึบโอเคเข้าไปแล้ว อ่าถ้าเกิด เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ่าถ้าเกิดคุณพิมพ์ตรงนี้ว่า เอ็ม วี เอ็ม นะมันก็จะ เป็น แบบหุ่นยนต์นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ อ่า โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้สวัสดีสวัสดีครับ